ได้สี่โต้ห้าโต้เมื่อคืน
แสนปลาย
ฮะ
แสนปลาย
แสนป้ายบ่
กูว่านะ
โอ้ เพราะว่าคันป้าน้ำคลองอันบ่แพงอันนี้มันป้าเป็นป้าแม่น้ำเซเนาะป้าธรรมศาสตร์เพิ่นซะ
ลุงเต่าค่ายป้าปากมื้อนั้นสิซ้ำป้าเพียนี่เลยแสน
นี่เด้ปลาปากเบิ่งเบิ่ง ซ้ำบ่ตัวนี้
ปลาอันนี้แหละแพงกว่าปลาปาก
จกเอาเบิ่งหั่นล่ะ
เออ150,000ได้ค่ะ
ปลาปากนี่นะซ้ำนี่บ่
ไม่ทายก็
เออ
ไม่ทายไม่ละปลา
150,000ลุงเต่าค่ายมัน
อันนี้ปลาปากหรือปลาเก่ง ปลาปากเนาะ
ป้าปาก 150,000ลุงเต่าค่ายมัน
โธ่นี่แหละป้า อยากนี่
กูข้ามไปใส่สองฟีต
นี่
เป็นปลาบูด้วยตัวหนึ่ง
กูข้ามเฮ็ดกินเลย
ไปตาอยากเนี่ยว่า คันใดแนวนี่ก็บ่ไปดอก
อือหือ
ฮะ
เมื่อย
เอาแต่ปลาบู เอาจับจับจับ
มันก็ตามกันกระพัง
กับเอาปลาพี
ตายแล้วได้เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องกับทักทายสบายดีเนาะพวกพ่อกับ คำแสงบ้านนาคือเก่า
เจ้าเสียบ่เป็นไง
มาแต่เมือง กับปลาเพีย คันค่ายนี่โตเท่าไหร่นะนะซาว
อ้าตัวบักใหญ่นะ
ใส่
นี่ปลาเพียน
ได้สี่โต้ห้าโต้เมื่อคืน
แสนปลาย
ฮะ
แสนปลาย
แสนป้ายบ่
กูว่านะ
โอ้ เพราะว่าคันป้าน้ำคลองอันบ่แพงอันนี้มันป้าเป็นป้าแม่น้ำเซเนาะป้าธรรมศาสตร์เพิ่นซะ
ลุงเต่าค่ายป้าปากมื้อนั้นสิซ้ำป้าเพียนี่เลยแสน
นี่เด้ปลาปากเบิ่งเบิ่ง ซ้ำบ่ตัวนี้
ปลาอันนี้แหละแพงกว่าปลาปาก
จกเอาเบิ่งหั่นล่ะ
เออ150,000ได้ค่ะ
ปลาปากนี่นะซ้ำนี่บ่
ไม่ทายก็
เออ
ไม่ทายไม่ละปลา
150,000ลุงเต่าค่ายมัน
อันนี้ปลาปากหรือปลาเก่ง ปลาปากเนาะ
ป้าปาก 150,000ลุงเต่าค่ายมัน
ปลาปากเอาไปกินบ่หรือ เอาไปกินเนาะเอาปลาเพียมาให้ละ
เอาไป ปลานี้เราบ่กิน
แล้วก็พวกปลานะฮะ
เอาซ้ำนี่ก่อนบัดแล้วมันสิเน่า
พวกปลาหน่อยที่ให้เราเอาเมื่อปิ่งจาก2-3โตมาปิ่งให้ร้านละ
แล้วก็เอาน้ำกันนี่แหละ
เราบ่ได้กินหมดนะ
ดาวหันเราบ่ค่อยได้กินเบิดเรายอมกินเสื่องกินเข้าใจแล้วบ่
เออเอาไว้ย่างเอาไว้
บัดแล้วให้มันเน่า
ย่างปลาให้เราซะ
ย่างแล้วก็ไปส่งเรา
มื้อนี้ให้ลูกไผ่เพิ่นเอาปลาเมื่อให้ยาเพิ่นเนาะ ปลาเฮาได้เมื่อคืนนี้เลยพี่น้องผู้ใดติดตามในคลิปก็อาจจะหูเนาะพี่น้อง มีแต่ปลาหมดทั้งนั้นเลยพี่น้อง
ให้ย่างกินก่อน
ปั่นกัน3คนเนาะอย่างเรือตัวนี้แต่จริงมันได้หลายกว่านี้เท่าใด
ได้โอ้ได้เติบได้ของเกิน
อันนี้ปลานะเก็บใส่ถุงให้ละ
อันนี้ยังบ่เข้าใจเขาบอกอยู่
หึ
เอือบแล้วจะไปส่งเรา โอ้ให้ย่าก็ว่าให้ย่าเออ
เออ
แต่ว่าให้
พอเราไปปี
แม่ใหญ่
เอาจาก3โตนะ ใส่ถุง
50,000ได้เขาเลาะขาย แต่น้ำกันแหละเมื่อจังแวงเอาในทุ่ง สบายดีเด้อพี่น้องปองปาย อู้ปลาเปีย
มื้อนี้ก็เมื่อคืนนี้ก็ไปเดิกเติบเนาะก็เลยตื่นสวยแน่แล้วก็ พา น้าสาวเขาในเมืองเนาะไปธุระหาก็ออกมาพี่น้อง
ไปไหวเด้อ
ได้ใช้เสื้อใหม่เลยเสื้ออเมริกาได้นี่
ซื้อใหม่กระเป๋าใหม่ โอ้เอาผ้าอีตูอีกแล้วใส่
เนี่ยมันคุลงบ่อยู่ในผ้า โดดเมื่อคืนนี่บึบบึบบึบ นี่ก็ปลาคอพี่น้องข้างปลาคอตัวหนึ่ง
ต้มสมแมลง
ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพากันเดินทางเข้าเมืองในบ้าน
อ่ะไปเนี่ย
หาแม่ คำแสงพุ่นแหละ
ถ้าเข้าตู้เย็นก็เสียเอาขี้ออกตั้งมันนี้ มันก็บวบคือเก่า
เนาะ เอามาเมื่อคืนนี่มาเดึกเติบเที่ยงคืนแหละแล้วก็เอาเข้าตู้เลย
แจ้งมาจะเห็ดนะ
คันลายๆมือไปบ่กินบ่อยากอันนั้นเนาะ
มันบ่
มัน
มันบวบขี้
บ่เสียมันบวบใน
สีมันเปื่อย
มันบวบใน
ขี้มันเข้าไปในสี
เอาออกขี้ออกเออ
ไปเตรียม
เตรียมตัดตอน
สิเอา ป้าเมื่อให้แม่เนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิเป็นจังไดเนาะเพิ่นเห็นนั่น เห็นป้าว่าซั่นซะเห็นของกิน ของมักเพิ่นได้นี่ ป้าใหญ่ๆนี่
ใหญ่หมดแล้ว
ถูกใจเพิ่น มาเมื่อเบิ่งสีหน้าแม่ย่าน้องรัดเนาะน้องรัดเพิ่นสิเอาป้าเมื่อให้แม่ย่าเพิ่น มาเบิ่งสีหน้าว่าสิเป็นจังได
คันใดปลาเปียไล่โตมาให้แต่เราโอ้
ตอนเพิ่นเห็น ได้ฮอด6โตบ่ได้พี่น้องป้าใหญ่เมื่อคืนนี่ฮะเพราะว่า
ตัวลอยโอ้รวมตัวหน่อยก็10โต
บ่ตัวใหญ่ฮะได้6โตเนาะก็แบ่งกัน3คน ก็เลยเหลือได้คนละ2โตเนาะตัวใหญ่คำแสงก็3พุ่นละถึงปลาบูนำ ไป เอาอันนี้ เจ้าสิสอนงาบ่หรือจะให้เขาสอนทานไปสอนทาง
เอาทานเองนะ
ฮะ
เอาเพิ่นส่วนง่ายเลย
ไปพี่น้องเดี๋ยวเตรียมเครื่องของเดินทางเมื่อบ้านนานนบงบ้านคำแสงพี่น้องเนาะ จะได้ก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง แล้วก็ทับตะไคร้เบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่มาอยู่บ้านเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมีแต่ถ่ายแบบนี้แหละ ชีวิตแบบบ้านๆ อยู่ตาม ไร่ตามสวนตามหัวตามหน้าเฮา เดี๋ยวสิไปอัน พาน้องรัด
เดี๋ยวพี่ถาม
ฮะ
ยังรับได้
ถามว่า
อยากจะมุตี
ถามว่า
โอ้ยชวนพ่อ
ถามว่า
ราคามันชวนปีหน้ามันสิแพง
บ่ไหวดอกพี่น้อง
ก็เฮ็ดเอาโน่น อยู่หน้าหาเบิร์เฮ็ดตัวนั้น
มันให้เฮ็ดนั่นแหละบ่ไหวดอก
แล้วก็เฮ็ดน้ำกันแล้วก็แบ่งกัน เอาได้
ยำเลยกินเลยยำเลย
ให้กันยามนี่นะบ่กินมันดอก
กินมันแล้ว
ให้กระตื่นหมูให้กระตื่น
<laughs> ไป เดี๋ยวเรา ขี่รถตัวนี้เมื่อเนาะ เพราะว่า บ้านเฮาสิมาตอนแลงดิเฮาต้อง ขี่รถอีกคันเมื่อหับเอา ลาน ไปน้ำหมู่เอาเนาะรถคันเดียวลานสิขี่ไปเฮียน ให้ลานไปน้ำหมู่ ก็เลยเอารถเมื่อก่อน เอาทานนั่งไฟพี่น้องกับป้าเนาะเมื่อให้แม่ใหญ่ เมื่อให้แม่ โอ้บาด Khamseng ที่ได้ครัวจมแล้ว เฮ็ดแล้ว ที่ได้ครัวจมแล้วพี่น้อง เขาสิเทซีมังแล้ว ปีหน้าพี่น้องปีหน้าได้ใส่แน่นอน ปีนี้ก็น่าจะได้ใส่เนาะประมาณ เดือนสงกรานต์น่าจะได้ใส่เนาะ เอาเตรียมเทซีมังเลยพี่น้อง สบายเป็นนี่แต่ละปีก็จะใส่ใหม่ตั้งแต่ช่วงนี้เนาะ ช่วงนั้นก็จะเทซีมัง ปีต่อๆไปก็น่าจะเทมาเฮาที่เลยพี่น้องแต่ว่าเขาเฮ็ดปีละหน่อย งบบ่พอเนาะเขาเก็บงบบ้าน ปีละหน่อยเนาะเก็บใส่ปีละหน่อยเฮ็ดทีละขัดไป อันนี้ก็ อากาศ สุดร้อนเลยพี่น้องความร้อนบ่ให้เว้าเลยอากาศ อยู่เมืองลาวเฮาก็ มีแต่ข่าวไฟไหม้พี่น้อง อยู่ไสก็มีแต่ไฟไหม้เนาะอากาศมันร้อนแรงอีหลี ปีนี้แบบร้อนกว่าทุกปี ไหม้เลยแหละ เลอะ มาฮอดเลย เอากระทงมาใส่ป้าให้แล้ว
ก็เอาอันนั้นถ้วยมาใส่ป้านี่ปะ
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มาส่งน้าสาวแล้วแล้วก็สิเมือเฮือน ฮ้อนอีหลีลอ
กินสปอนเซอร์น้ำเย็นๆเลยนะ
หึ อันนี้ อันนี้อาหารขนม อาหารน้ำ
ซื้อกินได้
ก็ไปเอา
ไปซื้อได้
ลงซื้อเขาไว้ <laughs>
คุณเอาไป
โอ้ยใหญ่บ่าวเลย
ผู้บ่าวเฮียนป.5ตัดแน่ผม
ไข่ยังทำมาจะส่งหาว่า
ใครบ่
ส่งไม่ค่ะ ตัวนี้ใช่ฉันบัตรนั้นไหมคะ
พอได้ปี
Yeah.
ตัวนี้ใช่หมอน
เออนี่ดิ
โอ้โหจะแทะได้เลย เอาเล่จะเคยเห็นบ่
โอเคไป
เอาหมวกกันนี่
กลับเพื่อนเฮาพี่น้อง เจะสิครับบ่
ใกล้ใกล้
ล่มได้มันคัดได้ระวังนะ
จะไม่รักเหียน่าว่า มันเต็มไปมันบ่ได้
ได้สี่ห้าโตห้าหกโต ห้าโต ตัวสองโต
ตัวน้อย
ก็โต คล้ายๆซ้ำกันนี่แหละถ้าเอากับ
เอาไปล้างเด้อ เอาล้างเลย
อะกู
ก็ปั้นกันปั้นนำกันก็ปั้นกันเข้าก็ซ่องเข้าก็ซ่อง
เพิ่นเอาปลาปากอันนึงปลานิ่นเออปลานิ่นค่ะปลาเพียอันนึง
โอ้ฝากมัน
ก็หันเอาเพียไปซอง
7 8
ไปแต่เช้า
11
จุดค่ำนึงมาพี่น้องเอ้ย
12 13
จนพัวยองหัวฟูมา
14
เพราะว่าอย่าไปเด้ออย่าไปเด้ออะไร
15 16 17
จะคือบ่หายไม่ใหญ่เนี่ยหน่อย
19
คักและ
9
ตัวนั้นมันไต่คือว่าบ่
9 2 9 3 ป้า 4 9 5 9 6
นี่ตัวนี้มันได้แล้ว
9 7
บ่เห็นหูเลย
9 8 9 9 30
นี่ก็เครียดคุ้มน้องยาวนี่
31
เขียดก็ได้
32
ป้ากระได
32โต
บ่ได้นี่น้องแฟนนี่
ยัง ป่า ฮันดีนะป่าขวยเช
บ่เก่งคู่
สบายดีพี่น้องมาแต่เมื่อยบ่เห็นเมื่อย
เมื่อยแด้ผุดจะเบิ่ง
หาบ่ได้มันโบกป่า คอยตักบ่ได้พ่อช่าง เพราะมันโบก
ไปแต่เสาๆพุ่นน่ะ
บ่แล้วบ่เพน
ขอมาก็เพจ
เข้าไปจังมา
คือบ่เห็นซะมันว่าเพจ
คอยนั่งอยู่นะฮะ ไปหอดแล้วก็เช่าเมื่อยแล้วก็จังชา เอากระสุตักเอา เอาไป ก็พอดีเพนตึงๆนะฮันเด้อ บ่ทันเอาป้าจ้า โธ่นี่แหละป้า อยาก
ดูความไปใส่สองฟีด
นี่ นี่
ตัวบูด้วยตัวหนึ่ง
ดูความเฮ็ดกิน
ทำสัตว์ ประสาท
ไปตาอยากเนี่ยว่ะ คันใดแน่เลยก็บ่ไปดอก <laughs> เมื่อยขึ้นงออยู่ในใจ
อีสังจะสิบ่ไป
อันนี้บ่มีกินจีเขาจีวางเช้า <laughs> จะว่าได้บ่ได้ห้าเนาะ ถ้าทะลูกห้าให้กิน
เอาพี่ป่าลูก
เครื่องบังว่าปะไปหอดบ่หวย
แม่
วิธีนะไปพอเฉยให้เพิ่น ห้าหมู่ข่อยมี
สิรู้
ตอนแรกจะเป็น
อืมเบียกบ่เฮ็ดมีแต่สั่ง ถ้วยเราบอกมาล้างก็บ่ล้าง
เอาว่าจังตัวนี่
บ่ ลูกมาแต่เช้า แม่ช่าง ใช่
ของดินค่ะ
นี่แหละพี่น้องเอาของกินมา
มาชง
ให้แม่
คำแจ้งนี่แล้วเอาของกินมาชง
ให้ก็มาก็บ่เห็น
มาบ่เห็นแล้วเนาะกินข้าวจี
แต่ไป
เขาจะเห็นเมื่อคืนนี่แต่สิสะอ่อนจะตาดงแหละ
แล้วก็ไป
ว่าทันอาบสาม
เอาช่าง
ไปมันก็ตกง่ายอันละจนมันหล่นเหียลง ไปสามคนคือละ
นี่ป้าใหญ่ 6โต๊ะ5โต๊ะเอาใส่ตัวหนึ่งคอยซองเอาคือ
ไม่ใช้หมดไม่ใช้
หมุดบอนเก่าหั่นแหละบอนเคยไป
ซอง
ไม่ใช่นี่
อืม
อันนั้น
ป้าจะอ่อนป้า
ทางในหันบอกในเด้อบอกกับป้อมเขาเห็นเหงือก พาผู้ไทย
อิหยังงัว
เห็นโตโต้อะไรได้ เบิ่งมันตีหน้ามันนั่นจนเฉือนขี้ดิ้น
โอ
เนาะ
ใช้ดุงป้อมเราสิได้ดงแล้วก็อยู่เหือน
หันไรจังว่าอย่ามัน
เราบ่ได้ไป
เป็นอะไรเดียวนี่เจ็บแค่แน่ละบอก
จักเบิ่งขี่มาใครแน่ลงเหือนได้เด้
ให้แล้วให้แน่แล้ว อยากบวม ยามมันคือ
ป้าบ่ทันได้เอาไปให้เพิ่นซ้ำ ออกมาพี่ก่อน
มาบ้านอี
โอ้น้ำมันอะไร อยากกิน
เออเจ็บเป็นมันบ่ได้อันนี้ไฟดอก
ระวังได้รู้
ผู้เขาบ่ได้เฮ็ดอิหยังเขารักษาสุขภาพเขาก็ยังบ่สบายก็เป็น
อันนี้จะมาเบิ้งเมื่อตีนจนมันด่านมันเน่าออกมือ่
ไข้ มีแต
เจ้าห่วงเจ้าก่อนฮะอย่าไปอันนั้นคนอื่น
ไฟไหม้ป่าไหม้ดงไหม้อิหยังอย่าสุไป เห็นข่าวเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ในป่าในดงก็ไหม้
เจ้าโล มันแดดมันให้แล้วข้าวจะบ่เห็นบ่จนคนดีๆยังสิโลก
อืม แดด สู้โลดแหละเรา
ไม่ชุนั้นก็
เนี่ยเรามักไป
ว่าไปหาพวกอีนางน้อยไปเบิ่ง
คันยามเฮ็ดนี่จักหน่อยนี่คันว่ามาอยู่นำดาวนี่แฮ่งพู้นแหละ
ออกไปอยู่พุ่นแหละอยู่ลาวหยัง
เออ ไปจนว่า
บ่อยู่เชได้ไผสิเฮ็ดหน้ากินเขายังจักชอบรวมมา
เบิ่งปีนั้น พ่อไอ้ดอกหมู่เจ้าหั่นข้อยก็บ่ได้เปลืองอิหยังดอก
ฮะ
วิทย์อยู่ดอกนะ ยัง30ปลาย40บ่แต่มาหั้นบ่ต้องมาหลายมาส่ำกิน เอามาหลายแล้วมันเดือ
ไปแล้ว ว่านนี่ก็บ่ได้มาอุ่น มื้อเช้าก็อุ่นอีก
บ่ต้องมาหลายเจ้า เด็กน้อยก็เลยบ่กินหลายดอก
กินมันบ่มีแนวกินกินมันก็บ่แซ่บจีเขาจีเด็กน้อยกินแล้วก็กินหมู
คือบ่ค่อยยังบ่ได้กินหลาย มาติ๊บเดียวเบิดมื้อ ติ๊บเดียวก็บ่เต็มซ้ำนะ บางทีก็สองมื้อ
อยู่เฮิง เจ้าก็เฮิบไปได้อีกสิได้ไปก็บ่คอยเมื่อหับ
เที่ยวไปเที่ยวมาพู้นแหละ
ไผสิมาอยู่อาเบิดบ่
เอาเบิดได้อยู่ค่ะก็เที่ยวเอาหั้นแหละ
กับเมีย
จักบ่รู้บ่ทันเห็นเมียมา
บ่ส่งได้มาดอก
บ่ได้มาดอกเมีย
มีอาเบิดอยู่ผู้เดียวกับอาเบลกับหมู่ข้อย
เป็นก็สิเฮ็ดแล้วได้จักหน่อยก็ดำหน้าไถนา พ่อแม่บ่มีไผ
และพี่น้อง
มาตลาดสบายด
เบิ่งปลาดุกี
พี่น้องเลียวเห็นบ่ยายนี่บ่
ที่ได้
ออมใส่มะเขือเนาะ
เอาละแม่อยากได้
นี่นะ
เดินทาง
ปะกิน
กลับเมื่อนอนอยู่น้ำลานอยู่พุ่นอีก
เฮ็ดแล้วได้
ออกไปนอนอยู่นอกน้ำลานคือเก่า
ไปนะมันรวยโพด
แต่สอกมากิน
มันรวยโพดแล้วก็ไปลูกก็ได้พระลูก ให้น้องมาอยู่ น้องก็บ่เป็นไปทางใด
ชะขี้ออก ก็เขียนตามสิกินบัดนี้ ปลาดุก ปลาขอปลาลุกปลาขอปลาขอก็ได้ปลาดุกก็ได้
มันเจ้ายากบ่เขียด